มันงามเด้ พอได้ดมกลิ่นมันน่ะแหม นะ ดมกลิ่นโหระพา บ่แม่นดมกลิ่นมัน เบิ่งแหน่ ดอกกำลังงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะ มันหอมหอมเด้ ใบโหระพาเนี่ย ออกดอกแล้วเห็นบ่ ดอกงามงาม นี่ล่ะมุมความสุขข้อย ข้อยสิมักมายืนมอง แล้วก็สิมายืนคุย จนผัวข้อยน่ะขำ ขำ ขำข้อยหั้นนะ ว่า เอ้า เจ้าคุยกับผัก ผักมันฮู้เรื่องติ บอกว่ามันบ่ฮู้เรื่องดอก มันบ่เถียงหั้นนะ <laughs> คุยนำเว้านำมันบ่เถียงหั้นนะ คุยกับลูกกับผัวมันเถียงแมบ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  มันสวนคำเด้ คุยกับผักบ่เถียงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยล่ะนะคะ เวลาข้อยเหงาๆ เวลาข้อยเครียดๆ นะคะ ข้อยก็จะมาเบิ่งผักข้อย มันก็สิได้ระบายออกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เครียดอยู่เด้อค่ะ มื้อๆ หนึ่งนี่ ไหนสิเลี้ยงลูก ไหนสิตื่นแต่เช้า ตี 5 มาเฮ็ดข้าวกล้องให้สามีไปเฮ็ดงานนะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์ก็ตื่นแต่เช้าคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตื่นมาปั่นผ้า คันบ่ตื่นแต่เช้า บ่ปั่นผ้า ผัวก็บ่มีใส่ไปเฮ็ดงานวันจันทร์ เพราะว่าผ้ามันก็เยอะ แล้วผ้ามันต้องซักแยก แยกเสื้อ แยกกางเกงยีน แยกเครื่องใน ซักผ้าปูที่นอน แล้วมันต้องเอาไปอบ เราก็ต้องพักเครื่องจั่งซี้แหม แล้วไหนจะต้องมานี่ มาขัดพรมนะ ก็เห็นอยู่นะคะ พรมมันสกปรกแค่ใด ก็ต้องมาขัดพรม แล้วไหนลูกอยากจะให้เล่นนำ <laughs> ตกแลงมา ก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวแลงให้สามีกับลูกเนาะ คันเกิดว่าวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เพิ่นจะกินข้าวอยู่บ้าน คันว่าวันศุกร์ เพิ่นบางครั้งเพิ่นก็จะกินข้าวอยู่ในบ้าน เพิ่นก็จะกินข้าวนอกบ้านจั่งซี้แหม ก็วันเสาร์อาทิตย์น่ะจะดีหน่อย เพราะว่าเพิ่นจะไปซื้อกับข้าวนอกบ้าน เพิ่นจะบ่ให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้แหม แต่ว่างานบ้านน่ะ กวาดบ้านน่ะ ข้อยต้องกวาดทุกมื้อ กวาดเศษกระดาษ เศษอิหยังก็แล้วแต่ที่ลูกข้อยเฮ็ดไว้จั่งซี้แหม ข้อยต้องกวาดออก เพราะว่ามันรกซุมื้ออีหลีเด้ จักลูกข้อยมันขยันเฮ็ดได้ รกซุมื้อ แล้วผู้พ่อน่ะ เพิ่นก็สิกินสแน็คแม่นบ่ ไอ้พวกมันฝรั่งจั่งซี้แหม พวกป๊อปคอร์นจั่งซี้ มันก็สิหกเต็มพื้น เพิ่นก็บ่กวาดบ่เก็บเด้ เพิ่นก็สิปล่อยให้เราเก็บจั่งซี้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะคะ แต่คนที่เฮ็ดบ้านรกอะ คือสองคนนะ มันก็ตามเก็บกันบ่ไหว บางครั้งก็ปล่อยให้รกนะ คันพื้นพรมข้อยนะ ถ้าผัวข้อยซื้อเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่ 8-9 เดือนที่แล้วอะ มันก็บ่ดำขนาดนี้ดอกค่ะ นะ ถึงว่ามันสิมีเครื่องขัด ข้อยเอามาขัดบ่ ข้อยเคยเอามาขัดนะ พอเอามาขัดแล้ว มันบ่ได้ดูดฝุ่นไปก่อนน่ะแหม แล้วมันก็เปื้อนคือเก่า มันก็ดำคือเก่า แฮ่งไปเปื้อนหม่องอื่นจั่งซี้แหม มันก็เหมือนกับว่าเราบ่ได้เฮ็ดน่ะ เหมือนกับว่าเราไปเฮ็ดให้มันเปื้อนเสมอกันจั่งซี้แหม ก็ โอ้ยเนาะ ก็เลยเซา เซาขัด พอไอ้เนี่ย พอได้เครื่องดูดฝุ่นมา ข้อยก็เลยฟ้าวมาดูดฝุ่น ไอ้ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ พอดูดฝุ่นทุกอาทิตย์จนแบบว่า จนมั่นใจแล้วว่าฝุ่นที่เราพยายามดูดออกมาน่ะ มันพอจะออกแน่นะ ก็เลยขัดนะ ขัดเพื่อให้แบบว่า ขัดเป็นรอบแรกเนาะ เพื่อให้แบบว่ามันออกบ่ออกซ่างหัวมัน แต่ก็จะขัดรอบสอง ขัดจนกว่าแบบพื้นมันจะเสมอกันน่ะแหม ที่สามีเพิ่นบอกว่า เนี่ย พื้นแบบเนี้ยล่ะ เหมือนฉันมาอยู่ครั้งแรกเนาะ ก็จะขัดให้ได้ส่ำนั้นนะคะ เนาะ เพื่อลดปัญหาเวลาเราย้ายออกจั่งซี้ เจ้าของบ้านเพิ่นจะได้บ่ชาร์จค่าพรมจั่งซี้แหม เวลาแบบคนมาอยู่ใหม่จั่งซี้ เพิ่นก็อยากได้พรมใหม่เนาะ เพิ่นก็บ่อยากเห็นพรมที่ว่าเปื้อนๆ สกปรกนะคะ ก็เหมือนเรานั่นแหละ เวลาเราเข้าไป เราก็บ่อยากเห็นพรมที่มันเปื้อนแม่นบ่ เจ้าของบ้านเพิ่นก็ต้องมาชาร์จเงินกับเรา เพื่อที่ว่าจะเอาไปซื้อพรมใหม่จั่งซี้แหม เพื่อที่เอาว่าจะเอาไปให้กับจ้างคนขัดให้สเปเชียล ให้มันออกจั่งซี้นะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าของบ้านที่เราเช่าเนี่ย <laughs> เพิ่นบ่คือไผนะ เพราะ ลาวเป็นแบบนั้นเนาะ เฮาสามารถที่จะอ่านเกม อ่านความคิดของลาวออกจั่งซี้แหม ขัดแหน่จักหน่อยก็ถือว่าเฮาได้ขัด ถือว่าเฮายังได้แย่งเขาได้จั่งซี้เนาะ พอเวลาถึงแบบ มันย้ายปุ๊บปั๊บอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันมันได้เมือง มันได้งานนะ มันก็สิย้ายปุ๊บปั๊บอีหลีใด๋ ย้ายก็ย้ายแป๊บเดียว มันบ่ได้ย้ายช้าย้ายหยังใด แค่ไปบอกบริษัทที่ว่า ฉันจะย้ายนะ ไปอยู่รัฐนี้ รัฐนี้ เมืองนี้นะ address นี้นะ เขาก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์น้อยๆ มาวางไว้อยู่หน้าบ้านให้เฮา ให้เฮาได้ขนของเข้าไปใส่ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วพอถึงมื้อเขาก็มารับไป แล้วเฮาก็แค่ขับรถไป ไปเมืองที่ว่าเฮาสิย้ายเข้าจั่งซี้แหม แล้วเขาก็จะขนไปให้เฮาตามหลังจั่งซี้นะ เพียงแต่ว่าเฮาควักเงินจ่าย แต่ว่าตอนที่ว่าเฮาเบิ่งอะในเว็บไซต์อะ คือไมล์ละบาท ไมล์ละดอล พ่อแม่พี่น้อง ไมล์ละดอล ตอนเนี้ยบ่รู้ว่าขึ้นเป็นไมล์ละ 2 ดอลหรือยังนะ คันขึ้นเป็นไมล์ละ 2 ดอล คันคุณย้ายรัฐไกลขนาดใด คุณก็ต้องจ่ายส่ำไมล์นะ เขาจะบอกเลยว่า เนี่ย จากรัฐที่คุณอยู่ตรงนี้ รัฐที่คุณจะไปอยู่ใหม่ตรงนี้ คือสมมุติว่า 2,000 ไมล์จั่งซี้ คุณก็ต้องจ่าย 2,000 ไมล์ ถ้าเกิดว่าไมล์ละ 2 ดอล คุณก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกนะแหม นะ แบบนี้นะคะ มันก็ดีกว่าเฮาขนไปเอง เฮาจะต้องไปเช่ารถแม่นบ่ ขับรถกันคนละคัน แล้วทีเนี้ย ขับรถตามกันไป แล้วรถก็ต้องเช่า มันก็เช่าเป็นไมล์คือกัน แล้วไหนเฮาจะต้องขับเอง เติมน้ำมันเอง เฮาก็เลยคิดว่า จ้างเขาดีกว่าไหม <laughs> จ้างเขาดีกว่าไหม แต่ว่ามันอาจจะราคาถูกนะ ที่ว่าเฮาเช่ารถมา มันก็อาจจะเหมารวม บางทีบางบริษัทก็เหมารวมจั่งซี้แหม เราก็เอารถไปจอดไว้อยู่นู่น แล้วบริษัทเขาก็มารับเอารถเขาจั่งซี้แหม เฮาบ่ต้องเอากลับมาคืน นะ มันคิดๆ ไปแล้วก็คือว่าเฮาขับรถไปเองนะคะ ไปแต่โต ไปกับเสื้อผ้า เฮาขับรถกันไปเอง แล้วก็จะมีบริษัทมาขนย้ายให้เฮา เฮาก็เพียงแค่ว่าเก็บของ สมบัติพัสถานเฮาเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ล็อกกุญแจ แค่นั้นเอง แล้วพอถึงเวลาเขาก็มารับไป จั่งซี้แหม มันไวใด๋ คันเกิดว่ามันย้ายอะ มันไว แต่ว่ามันหาเมือง มันหารัฐ รัฐน่ะพอสิได้แล้ว เมือง แล้วก็ที่ทำงานที่สามีพอจะสมัครได้ หรือว่าเพิ่นลองสมัครไปแล้วเนาะ แต่ว่าเขาก็ให้ค่าแรงเพิ่นน่ะน้อยกว่าอยู่เนี่ยเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า คันซั้นฉันเฮ็ดงานอยู่นี่เพื่อเอาอิหยังนะ เอาสกิลเมเนเจอร์เพิ่นน่ะแหม ขั้นต่ำ 2 ปีเนาะ ในการสมัครทุกๆรัฐนะคะ ทุกๆบริษัทน่ะ ขั้นต่ำเมเนเจอร์น่ะ 2 ปี เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นจะเอาสกิลของเพิ่นก่อนนะ เพื่อบางทีเพิ่นได้ใช้สกิลตัวเนี้ยในการสมัคร ก็เลย ก็ดีคือกันเฒ่า ฉันก็รอบัตรเขียวของฉันคือกัน มันใกล้แล้วหั้นนะ เหลืออีก 2 เดือนนะ เหลืออีก 2 เดือน รอลุ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นหมูหรือมันสิเป็นจา หรือว่า <laughs> ข้อยจะต้องเดินเข้าไปใน USCIS นะคะ เพื่อไปขอสแตมป์ extension ใหม่ ยืดอายุกรีนการ์ดใหม่ <laughs> ใช่ไหม นานขนาดนั้นเลยบ่นะคะ คือสิคักกับข้อยแท้ ข้อยก็เห็นเขาโพสต์ในเพจนะ เขาทยอยได้กันแล้วนะคะ กรีนการ์ด 2 ปี กรีนการ์ด 10 ปี เริ่มทยอยได้กันแล้ว บางทีข้อยอาจจะโชคดีอยู่ในกลุ่มนั้นเนาะ ข้อยก็ถามคนที่ยื่นปีเดียวกับข้อย ไล่ๆกันนะคะ ห่างกันแค่ 2-3 เดือน เขาก็บอกว่าเขายังบ่ได้คือกันนะ แต่ว่าอยู่กันคนละรัฐ ก็บอกว่า โอ้ โตกับเฮา คือนานได้กันแท้เนาะ รอจนเปื่อย <laughs> รอจนกระดูกเปื่อยนะ ก็สามสี่คนพุ้นล่ะค่ะ กลุ่มเดียวกันนะคะ ส่งไปปีเดียวกันนะ ก็เลย โอ้ยเนาะ เฮาก็รอกันไปซั้นเถาะ ก็บ่แม่นว่าเฮารออยู่ผู้เดียวเนาะ ก็ถามว่าเฮาอยากย้าย เฮาก็อยากย้าย แต่ว่าคันเฮาย้ายไปแล้วอะ คันว่าเขาส่งกรีนการ์ดมาแล้วเขายังบ่ทันได้อัปเดตให้เฮาจั่งซี้แหม มันอาจจะสวนทางกันนะ มันสิยุ่งยากอีก บางคนมาเปิดตู้เมลเอากรีนการ์ดเฮาไปใช้จั่งซี้แหม มันก็ต้องระวังกันแหน่เด้ มันก็ติดกับสามีนำเนาะ เพิ่นยังหาสมัครงานใหม่บ่ได้ เพิ่นก็บอกว่ามันก็มีอยู่สองทางละเฒ่าเอ้ย คันเกิดว่าฉันได้ประสบการณ์ในการเป็นเมเนเจอร์ช่างซ่อมเครื่องอยู่ที่นี่ 2 ปี แล้วฉันสามารถนำไปสมัครงานได้ทุกบริษัทอย่างน้อย 2 ปี ประสบการณ์ที่ฉันมี มันจะดีกว่า แล้วเงินเดือนมันจะดีกว่าจั่งซี้แหม ลาวลองไปสมัครอะ ลาวใช้วุฒิซูเปอร์ไวเซอร์จั่งซี้แหม ประสบการณ์ซูเปอร์ไวเซอร์ 12 ปีที่ลาวมีมา แล้วเงินเดือนมันได้น้อยกว่าที่อยู่นี่เนาะ ลาวก็เลยว่าลาวจะเอาประสบการณ์การเป็นเมเนเจอร์ซ่อมเครื่องน่ะแหม ซ่อมเครื่องจักร ซ่อมเครื่องยนต์น่ะ ลาวว่าเงินเดือนมันจะสูงกว่านี้อะนะ ก็เลยว่าคันซั้นเราก็รอ อดรอเอา ทนเอา ก็รอเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าทุกอย่างมันจะสำเร็จบ่นะ หลายอย่าง ลูกทางไทยก็ป่วย ฮอดแอบส่งเงินไปให้ลูก เดือนละครั้งอะ สามีเพิ่นบ่ว่าหยังเด้อค่ะ อันนี้มันเข้าเดือนละสองครั้งถึงสามครั้ง สามีข้อยมันสิหยุมหัวข้อยแล้วนะ ข้อยก็บ่อยากบอกผัวข้อย ข้อยย้านลาวบ่สำบายใจ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ส่งให้เยอะดอก แต่ลาวก็บ่อยากให้ส่งบ่อยจั่งซี้แหม ลาวว่าเธอซัพพอร์ตได้ เดือนละครั้งฉันบ่ว่าหยัง ลาวเว้าแค่นี้ที่เราคุยกันน่ะ <laughs> นะ แล้วทีเนี้ยก็บ่อยากทะเลาะกันเนาะ ถ้าเว้ากันไปแล้วเพิ่นก็จะถาม ถามส่อดุน่ะแหม ถามเอาความจริงอะ ถามส่อดุนะ แล้วเราก็กลายเป็นว่าเราบ่สำบายใจจั่งซี้แหม เราก็เลยบ่อยากบอกเพิ่น เราก็บ่อยากเฮ็ดให้เพิ่นบ่สำบายใจ ถามว่าเงินก็เงินเรานี่แหละนะ แต่เพิ่นก็บ่อยากให้ส่งบ่อย เพราะว่าเพิ่นย้านเราแบบโดนภาษีอะเนาะ แต่ว่าลูกมันก็ขอดุดุนะ มันเห็นว่าเราส่งให้มันได้จั่งซี้แหม ต่อไปก็ต้องดัดสันดานลูกแล้วนะคะ จำกัดตัวเองนำ ดัดสันดานเจ้าของนำ แข็งใจ ส่งให้เดือนละครั้ง ซัพพอร์ตให้เดือนละครั้ง เพราะว่าเงินเดือนทหารเขาก็มีอยู่ เขาก็ต้องประหยัด ตรงเนี้ยล่ะเด้อค่ะ ข้อยถึงแบบนะ มาเบิ่งผัก <laughs> มาคุยกับผัก แล้วมันสำบายใจเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วมันแบบเจริญงอกงามเนาะ กำลังเจริญเติบโตนะคะ บ่ได้กินบ่เป็นหยังนะคะ เอาไปนำบ่ บ่ได้เอาไปนำเด้อค่ะ เราสามารถไปซื้ออยู่ทางโน้นได้ แล้วเราก็ชำใหม่เนาะ ปลูก เพาะปลูกหลายบ่ บ่นะคะ เอาส่ำนี้ล่ะนะคะ เอาพอแบบเบิ่งแล้วเจริญหูเจริญตาจั่งซี้แหมพ่อพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆ เด้อนะคะ ที่มาฟังข้อย <laughs> คุยกับผักข้อย มาฟังข้อยเล่าแชร์ประสบการณ์ เรื่องแบบอุกอั่งอยู่ในใจข้อยเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา บ่ชอบบ่มักบ่เป็นหยังนะคะ ก็ผ่านไปเนาะ แต่ละคนมีความทุกข์ใจ ความคิดบ่คือกันนะคะ เนาะ เจอปัญหาบ่คือกัน ขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า